สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย เก้าจุดสามหนึ่ง มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หกสิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอบุญทริก จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สี่ อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ ห้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หกสิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอบ้านแพง สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบจุดเก้า มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม สองพันหกสิบสามจุดหกห้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดห้าสาม ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าสาม ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดสองสอง เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น ห้าสิบสอง เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง ห้าจุดศูนย์หนึ่ง เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น หนึ่งร้อยสามจุดสองหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์เก้า เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดเก้า เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ สองพันสามร้อยหก ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน